โอ้โห เอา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  ไปไหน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 เอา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  เอาเอา อยากวิ่งเหลือเกินอยากวิ่งเหลือเกิน อยากวิ่งเหลือเกิน เอา หมุนหมุน หมุนหมุนเลย หมุนหมุนหมุน <laughs> หมุนตัวหมุนตัวเร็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 ว เอา หาที่ขี่กันครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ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  เอาหมุนกลับ หมุนกลับหมุนกลับ ว้าว้าล่ะว้าล่ะว้าล่ะมีถลายมีถลาย มีถลายมีถลาย เว้ยเว้ยเว้ย มีเวียงพวกน่ะเห็นไก่ป่ะน่ะเห็นไก่ป่ะน่ะ มีไก่ด้วยมีไก่ด้วย ทักทายไก่ ฮะ มีไก่ด้วยไก่ด้วย ยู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  ยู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 หุ่นพี่เสือออกมาละ สิงโตมาละ ได้ยินเสียงปีโป้ละ ไปไป ยืนมองทำท่าแปลกๆยืนงง ไปไปเรื่อยๆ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 เอาเลี้ยวเข้าบ้านทำไมน่ะฮะ ไป ไปเร็ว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  เดินเดินหาที่เยี่ยวที่ขี่กัน หาเที่ยวก่อนเดี๋ยวพ่อจะ ออกไปเอาหญ้าละ ว้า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  ปึ๊บปึ๊บหมุน น้ำขึ้นหลายเจ็ดพี่โป้แฉะ ดีเลยจะได้ไม่ต้องร้อน เดินเล่นเหยียบน้ำไปด้วยโอ้โหโอ้ย มีหมุนอีกมีหมุนอีก ว้า พอแล้วเหรอ ฮะ พอแล้วเหรอ พอละ ได้หอบละ หอบแล้วครับ เพื่อนแล้วเพื่อนน่ะ มีเฝ้าด้วย มีเฝ้าเป็นเพื่อนด้วย ฮะ น้ำตาล เก็บ น้องคำแพง น้องคำแพงกินหญ้าแห้งเหรอ ฮะ นั่นแน่ มีกินหญ้าแห้งให้เห็นด้วย กินนมอิ่มแล้วละสิ ลูกไส้หล่ะ กำลังกินนม แดดก็ร้อนดีแต่เช้าเลย แซ่บบ่ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวแท้ ฮะ หาหญ้าให้เช้าทั้งเย็น รอบเช้ารอบเย็น วันละสองรอบ ถ้ากินไหม ฮะ กินผักบุ้ง คือว่าเป็นตาแซ่บแท้ แซ่บบ่น่ะ ฮะ กินทั้งวี่ทั้งวัน ตามจังเลยนะ สองลายนี่ก็เลย ฮะ ตามจังเลย ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ติดตามพ่อถิน ทีมงานชาวสวนกับเด็กน้อย ขอบคุณ FC มากๆ เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ